国家主席习近平乘专机抵达这里，将出席15 号至16号在巴厘岛举行的20国集团领导人第17次峰会。
นายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เดินทางถึงอินโดนีเซียเพื่อร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มประเทศ G20 ครั้งที่
开后，中国最高领导人首次出席多边峰会，
17 ที่เกาะบาหลี ระหว่างวันที่
将地区的经济治理提供中国方案
14ถึง 17 พฤศจิกายน ตามคำเชิญของนายโจโก
新的篇章。
วิโดโด ประธานาธิบดีของอินโดนีเซีย ถือเป็นการเข้าร่วมการประชุมพหุภาคีเป็นครั้งแรกของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง หลังการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ 20 เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
印尼对华合作牵头人、海洋与投资统筹部部长卢胡特、巴厘省省长考斯特等高级官员
ตามกำหนดการประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะร่วมหารือกับประธานาธิบดีโจโกวิโดโด
在机场热情迎接。礼兵分列红地毯两侧致敬。
หลังจากก่อนหน้านี้ ผู้นำทั้งสองเคยหารือกันเมื่อครั้งที่ประธานาธิบดีโจโกวิโดโด
身着民族服装的当地青年也
เดินทางไปเยือนจีน เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา หลังจากนั้นประธานาธิบดีสีจิ้นผิง จะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 29 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ
平欢迎。
ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 พฤศจิกายน
陪同人员乘机抵达。
ตามคำเชิญของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
中国驻印尼大使杜康5 号机场迎接。
นายกรัฐมนตรีของไทย ระหว่างการประชุมทั้งสองงาน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
习近平夫妇从机场赴下榻饭店的沿途道路时，
มีกำหนดจะหารือแบบทวิภาคีกับประธานาธิบดีของฝรั่งเศส
许多当地民众自发的前
สหรัฐอเมริกา เซเนกัล และอาร์เจนตินา
挥舞两国国旗，
ขณะที่ชาวอินโดนีเซียที่เกาะบาหลีร่วมต้อนรับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
对中国国家主席到访表示最热烈的欢迎。
ระหว่างเส้นทางที่รถของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผ่าน